Good morning student.
Good morning.
โอเค very good นะคะคุณครูบอกว่าสวัสดีค่ะเด็กๆ
Good morning, teacher.
เด็กๆก็ต้องบอกว่าสวัสดี คุณครู สวัสดีคุณครูตอนไหนคะลูก ตอนเช้า morning คือตอนเช้าหนูพูดสิคะ
ตอนเช้า
morning morning ตอนไหนคะ
เรียกค่ะ
อะไรเอ่ย โอ๊ย
อุ้ยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขามาให้
ขอให้สอบติดนะโชคดี
วันเกิดเขาเขาอยาก
รอ
ให้ชิม
น่ารักอ่ะ คะ
ทำไมก็ช่างบ่ทำไม
อะไรนะลูก
บ่ทำไมก็ช่างบ่ทำไม เขาบอกว่าก่อสร้างก่อสร้างทำไม
อ่ะ
เขาบอกว่าก่อสร้างก่อสร้างทำไม
อ่ะโอเค อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ Good morning student.
Good morning, teacher.
โอเค very good คุณครูชมเด็กๆว่า
Good morning, teacher.
โอเค ดีมาก ดีมาก ทำไมอ่ะ หนูชอบมากเลยทุกวันเลยเหรอหนูเก่งจังเลย อ่ะ พรุ่งนี้คุณครูจะให้เล่นพละศึกษาแล้ว อ่ะ ตั้งใจเรียนก่อน ตั้งใจเรียนก่อน สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน อ้าว เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เก่งมากค่ะลูก อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะมาเลย
เออครูครับหนูสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ
พยัญชนะไทย
พยัญชนะ
อ่ะคุณครูถามก่อนว่ามีกี่ตัวคะ มีกี่ตัวลูก
มี40 ตัว
กี่ตัวคะ
44 ตัว
44 ตัว มีเลข 4 กี่ตัวเนี่ย มีเลข 4 กี่ตัว
5 ตัว
44 นี่มีเลข 4 กี่ตัว เก่งมาก อ่ะปรบมือให้น้ำมนต์หน่อย 2 ตัวนะคะ มีเลข 4 2 ตัว 44 เดี๋ยวพูดสิ พยัญชนะไทย
พยัญชนะไทย
มี 44 ตัว
มี44 ตัว
ก อ้าว ตั้งใจเรียนนะคะ ก กอไก่ ขอ ขอไข่ ขอ ขอขวด คอ คอควาย คอ คอคน คอ คอระฆัง งอ งองู จอ จอจาน ฉอ ฉอชิง ชอ ชอช้าง ซอ ซอโซ่ ชอ ชอเชอ ยอ ยอหญิง ดอ ดอชดา ตอ ตอประตัก ถอ ฐอฐาน ทอ ทอนามโท ทอ ทอพุทธเท่า นอ นอเนน ดอ ดอเด็ก ตอ ตอเตา ถอ ถอถุง ทอ ทอทหาร ทอ ทอธง นอ นอหนู บอ บอใบไม้ ปอ ปอปลา ผอ ผอพึ่ง ฝอ ฝอฝา พอ พอพาน ฟอ ฟอสำพอฟอฟัน พอ พอสำเภา มอ มอม้า ยอ ยอยักษ์ รอ รอเรือ อันนี้ต้องกระดกเลยนิดนึง รอเรือ รอเรือ รอเรือต้องกระดกลิ้นนิดนึง ลอลิง ลอลิง ลอลิงกระดกลิ้นไหมคะ ไม่ต้องกระดกเลย ไม่ต้องกระดกเลย ลอลิง วอมอวอ วอแหวน สอ สอสลา สอ สอฤาษี สอ สอเสือ หอ หอหีบ รอ รอจุฬา อ ออ่าง พอ ฮอนกฮูก ทั้งหมดนี้คือพยัญชนะไทย ถ้าเราอยากอ่านหนังสือเก่งมากอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย ถ้าเราอยากอ่านหนังสือเป็นไวๆเราต้องอ่านพยัญชนะไทยให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเรียนสระในเทอมที่2นะคะ เทอมนี้ยังไม่ต้องเรียน เทอมนี้เราเน้นเกี่ยวกับการเรียน